นายพลดูเลย สวัสดีครับ กรมทางหลวงชนบท ลุยสร้าง ไทยแลนด์ริเวียร่า อีก แปดสิบห้า กิโลเมตร งบกว่า สี่จุดสอง พันล้าน ผุดสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนใหม่ เชื่อมจังหวัดสามสมุทร กรมทางหลวงชนบท เดินหน้าถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ ไทยแลนด์ริเวียร่า สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ยาว แปดสิบห้า กิโลเมตร หรือช่วงสามสมุทร วงเงิน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท แบ่ง สี่ สัญญา ดันเชื่อมเส้นทางสามสมุทร สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ผุดสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนใหม่ เพื่อศักยภาพถนนสายรองสู่ระดับสากลอย่างยั่งยืน นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท พร้อมด้วยนายยงยุทธเพ็งเมือง รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ด้านดำเนินงาน พร้อมเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าโครงข่ายถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ หรือ ไทยแลนด์ริเวียร่า ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ณ แขวงทางหลวงชนบทเพชรบุรี นายมนตรีเปิดเผยว่า กรมทางหลวงชนบท ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงข่ายถนนเลียบฝั่งทะเลภาคใต้ ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี ในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวถนนเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตก ของอ่าวไทยอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาโครงข่ายถนนดังกล่าวให้มีความต่อเนื่อง ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชน นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางตลอดจนการแก้ไขปัญหาจราจร และเหมาะสมเป็นถนนท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลระดับสากล ปัจจุบันโครงการไทยแลนด์ริเวียร่า เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลอ่าวไทยที่สำคัญ ที่สนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างมาก มีพื้นที่ดำเนินการตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส แบ่งเป็นสี่ระยะ รวมระยะทาง เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แบ่งเป็นสี่ระยะดังนี้ คือระยะที่หนึ่ง ช่วงสมุทรสาครเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระยะทาง ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร งบประมาณทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ช่วงนี้เสร็จแล้วนะครับ ทำให้เกิดการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตามแนวเส้นทางจำนวนมาก สร้างรายได้ให้คนในพื้นที่อีกทาง ระยะที่สอง ช่วงชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีการศึกษาความเหมาะสมแล้วเสร็จ ปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมการสำรวจออกแบบ และจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม คาดว่าการก่อสร้างจะทยอยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป ระยะที่สาม ช่วงสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ระยะทาง แปดสิบห้า กิโลเมตร โครงการสามสมุทร การสำรวจออกแบบแล้วเสร็จ ขั้นตอนต่อไปคือการสำรวจอสังหาริมทรัพย์และเวนคืนที่ดิน คาดใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยแบ่งสัญญาการดำเนินงานออกเป็น สี่ ช่วงได้แก่ สัญญาที่หนึ่ง ช่วงจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร ด้านตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน มีถนนเดิมอยู่ ซึ่งจะทำการปรับปรุงถนนที่มีอยู่เดิม ตามแนวคลองสัมปสามิต คลองสากร คลองพิทยาลงกรณ์ โดยจะมีการปรับปรุงผิวจราจรถนนเดิมบางส่วน พร้อมทั้งเพิ่มเติมป้ายจราจรและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และอุปกรณ์อำนวยการจราจรให้มีความสมบูรณ์และปลอดภัยเพิ่มขึ้น โดยมีรูปแบบให้เป็นเอกลักษณ์ของเส้นทางท่องเที่ยว ใช้งบประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ล้านบาท สัญญาที่สองนะครับ ช่วงข้ามแม่น้ำท่าจีน เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนใหม่ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดินทางต่อเนื่อง และบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่ เป็นการก่อสร้างสะพานพร้อมทางต่างระดับ ซึ่งถือเป็นช่วงที่มีส่วนสำคัญของเส้นทาง เนื่องจากมีไฮไลท์ และเนื่องจากช่วงดังกล่าว มีสภาพดินอ่อน ที่ปรึกษาออกแบบให้มีการตอกเสาเข็มและก่อสร้างเป็นสะพานบก ส่วนด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม จะมีการเสนอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรีเรื่องป่าชายเลน โดยใช้งบประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท โดยจะเริ่มงบศึกษาสำรวจ สัญญาที่สามนะครับ ช่วงจังหวัดสมุทรสาครด้านตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ถึงจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นการปรับปรุงถนนเดิมระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตร และมีการก่อสร้างถนนใหม่ ระยะทางประมาณ สิบสองจุดสาม กิโลเมตร ขนานไปกับถนนพระรามสองนะครับ ช่วงนี้ทำให้นอกจากจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่จะบูรณาการจากท่าฉลอมไปถึงดอนหอยหลอด โดยผ่านวัดกาหลง ซึ่งเป็นวัดหลวงปู่สุดอาจารย์ของจอมโจรตีใหญ่และมีสะพานสายรุ้ง ซึ่งงดงาม แล้วยังเป็นเส้นทางเลือกสำหรับการไปเที่ยวตลาดร่มหุบซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟจากท่าฉลอมไปถึงแม่กลอง ทำให้เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวได้อย่างยิ่ง ใช้งบประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท ช่วงนี้ ถ้าเสร็จก็จะสวยนะครับน่าไปเที่ยวนะครับสัญญาที่สี่ มีแนวเส้นทางเดิมอยู่แล้ว โดยจะปรับปรุงถนนเดิม ระยะทางรวมประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร เชื่อมจากส่วนปลายของสัญญาที่สาม บริเวณบ้านชายทะเลรางจันทร์จังหวัดสมุทรสาคร ไปสู่ส่วนที่เป็นดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม ผ่านถนนพระรามสอง ไปเชื่อมต่อกับถนนริเวียร่าเดิมที่บ้านคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามวงเงินประมาณ สามร้อยสิบห้าจุดสาม ล้านบาทอย่างไรก็ตามกรมทางหลวงชนบทพิจารณาแล้วให้สัญญาช่วงที่สามมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง โดยงบประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท โดยมีค่าเวนคืนที่ดินและทรัพย์สินประมาณ หกสิบเก้าจุดสอง ล้านบาท ค่าก่อสร้างโครงการประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบจุดห้า ล้านบาทค่าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ประมาณ เก้าจุดแปด ล้านบาท กรมทางหลวงชนบทจะตั้งงบประมาณส่วนนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ระยะที่สี่ ช่วงสงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระยะทาง สองร้อย กิโลเมตร ปัจจุบันกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการจ้างที่ปรึกษาวงเงิน สามสิบสาม ล้านบาท เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะศึกษาแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างหลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ช่วงนี้รออีกนานหน่อยนะครับ นอกจากนี้กรมทางหลวงชนบท ยังมีโครงการไทยแลนด์ริเวียร่าเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยมีพื้นที่ดำเนินการเป็นฝั่งทะเลอันดามันครอบคลุมพื้นที่หกจังหวัดได้แก่ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ปัจจุบันกรมทางหลวงชนบทยังอยู่ระหว่างดำเนินการร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรเพื่อศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นโครงการเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเล ไทยแลนด์ริเวียร่าฝั่งทะเลอันดามันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีในส่วนของโครงการก่อสร้าง เส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ด้านตะวันตกถนนท่องเที่ยวตะนาวศรีคีรีพัฒน์ ช่วงเขาบันได บ้านพุน้ำร้อน อำเภอหนองหญ้าปล้อง เขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ระยะทางรวม สามสิบเจ็ดจุดสองสี่ศูนย์ กิโลเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง เจ็ดร้อยสิบสี่จุดสองแปดแปด ล้านบาทคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เป็น โครงการที่ครอบคลุมจากภาคใต้นะขึ้นมาทางสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ก็เป็นโครงการที่ ถ้าแล้วเสร็จจะสวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะ ช่วงดอนหอยหลอดเชื่อมต่อตลาดร่มหุบนะฮะ ช่วงนี้ ก็จะเป็น ช่วง ถนนท่องเที่ยว ที่กรมทางหลวงชนบทเขากำลังดำเนินการ บางเส้นทางโครงการก็แล้วเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ